สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเมกแล้วนะคะที่อัลฟาคาร์เซ็นเตอร์วันนี้มีรถครอบครัวราคาเบาๆนะคะ ราคา สามแสน กว่าบาทมาแนะนำนะคะ Chevrolet Trailblazer นะคะ สองจุดแปด Ltz นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ นะคะ ราคาตัวน้องนะคะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ซื้อสดสามารถลดได้อีกนะจ๊ะ ตัวบอดี้รถนะคะมากับสีขาวเลยนะคะ อันนี้นะคะรถปี สิบสามจุดสิบสี่ แต่สภาพค่อนข้างที่ใหม่อยู่นะคะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ ล้อนะคะเปลี่ยนล้อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งทรงลงล้อให้แล้วนะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบห้า ยางใหม่เลยนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะจ๊ะ ตรงหูกระจกทั้งสองข้างเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับเป็นโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะคะ ตัวภายในรถนะคะของเขาสะอาดมากๆ ไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบาะสีครีมสีเบจประมาณนี้เลยนะคะ อย่างที่เห็นเลยสะอาดมากๆนะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำเดิมโรงงานนะคะ พวงมาลัยค่ะเป็นมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ เรือนไมล์คันนี้นะคะ น้อยมากๆเพียง แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเลยนะคะ ในส่วนของระบบแอร์ก็เป็นดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ แท้รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ มีเกียร์โฟร์ให้เรียบร้อยเลย ระบบแอร์ดิจิตอลทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะคะ ยกเว้นล้อนะคะ เราเปลี่ยน แต่งทรงลงล้อมาให้แล้วนะคะ กับแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบห้า ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เบาะสะอาดเช่นกันนะคะ ไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ เพดานนะคะ ก็ยังใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถปี สิบสามจุดสองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ดีเซลกับเจ้า Trailblazer สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดนะคะ คุยราคากันได้อีกนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็จะส่งรถทั่วไทยให้เลยนะคะ ข้างหลังกันบ้างนะคะ ข้างหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้เลยนะคะ แบบที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ เป็นตัว Ltz นะคะ แล้วก็ ข้างหลังเบาะนะคะ เบาะแถวที่สามสามารถพับราบไปได้เลยนะคะ เพื่อวางสัมภาระเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะอ่าเป็นที่วางสัมภาระนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายแบบนี้ กว้างขวางแบบนี้ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาเบาๆแบบนี้นะคะ บอกเลยนะคะ สนใจนะคะ เมย์ทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ รถจอดสงขลาแต่เราส่งรถทั่วไทยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะคะ ถ้าใจลูกค้าต้องการหรือชอบนะคะ สามารถทักติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ กับช่องทางที่เมย์ทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ปี สิบสามจุดสิบสี่ เครื่อง สองจุดแปด นะคะ คันนี้นะคะ ซื้อสดก็ดีนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ในส่วนของ โดยรวมแล้วนะคะ ตัวรถนะคะเบาะภายในสะอาดไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ตัวบอดี้รถนะคะ ก็รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะของเรานะคะ มั่นใจได้เลยเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ จะซื้อสดก็ดีจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมากับน้องเมย์ได้เลยนะคะ ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ได้เลย หรือว่าสายด่วนได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สาม สอง ห้า สาม เก้า นะคะ น้องเมย์นั่นเอง ฝากไว้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดรถบ้านที่เข้าใหม่ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้า Chevrolet Trailblazer คันนี้ค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ